Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลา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  ลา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  Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สโมสรนครสวรรค์ FC ครับคว้าตั๋วใบที่ 1 กลุ่มที่ 2 ครับภาคตะวันตกครับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับคว้าตั๋วใบที่ 2 กลุ่มที่ 3 ครับ
Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลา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  ลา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 
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสโมสร
Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ลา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  ลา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 
กลับมาเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสโมสรบุรีรัมย์ครับเอาชนะสโมสรศรีสะเกษ FC ไป
ครับต่อไปจะเป็นพิธีการทางสนามนะครับ เชิญคุณ
ยังไงช่วงนี้แจกของรางวัลก่อนแล้วกันครับขอเชิญครับกิจกรรมดีๆจากโค้ช ชิมได้เลยครับของรางวัล
อะไรสักอย่างเชิญค่ะ ได้ของรางวัลจากทางพนักทิพย์ด่วนเลยค่ะ นับ1 2 3ค่ะมาเลยค่ะ เป็นลูกฟุตบอลนะคะจากทาง โคคาโคล่าของเราเชิญตรงกลางเลยค่ะร่วมถ่ายรูปกันนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะและสำห ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของรางวัลจากพิธีการในสนามนะคะ
Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์
การสถานการณ์แข่งขันในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณ
เรามารู้จักกับเด็กที่อายุน้อยที่สุดในทีมนะคะ ก็คืออายุ
16 ครับ
16 ปีนะคะ ชื่อเจ้าเช็คนะคะ ก็ถือว่าเล่นได้ดีมากนะคะสำหรับเด็กอายุ 16 ปีนะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเล่นรายการโค้กคัพปีนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เป็นปีแรกที่ผมได้มา แล้วก็ได้แชมป์ร่วมกับรุ่นพี่ด้วยครับ
แล้วเราก็จะหวังในแชมป์ต่อๆไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าการเล่นของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ เล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเราเป็นรุ่นน้องครับ ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ
แล้วฝากอะไรถึงกองเชียร์บ้างครับ
ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่ตามมาเชียร์ให้กำลังใจครับพวกเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณครับ ค่ะนี่ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะคะที่ได้ขึ้นไปเล่นในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดใหญ่นะคะ แล้วก็อายุเพียง 17 ปีนะคะ แล้วก็ลงมาเล่นรายการโค้กคัพนะคะ แล้วก็บาดเจ็บนะคะ บาดเจ็บตั้งแต่แมตช์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็ไหล่บวมนะคะ ก็ยังลงไปเล่นอยู่ ก็คิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็แมตช์นี้ก็เป็นเกมที่ไม่ง่ายครับเพราะว่าศรีสะเกษก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งพอจะได้ครับ แต่ว่า บุรีรัมย์ของเราก็ร่วมกัน เล่นเป็นทีมแล้วก็เอาชัยชนะมาได้ครับ
เจ็บไหมวันนี้เจ็บไหม
เจ็บมากครับ
เจ็บมาก <laughs> นะคะ วันนี้เด็กเราเจ็บหลายคนนะคะ แต่ก็ทุกคนก็ต้องเล่นเพราะมันเหลือกันอยู่เท่านี้ใช่ไหมแล้วคิดว่า ภาคต่อไปที่เราจะต้องไปชิงกับภาคอื่นมีความมั่นใจแค่ไหน
100% ครับ
นะเพราะเราเป็นแชมป์มา
2 สมัยแล้วครับ
2 สมัยแล้วเราต้องเป็นแชมป์ปีที่3ให้ได้
ครับ
โอเคนี่อานนท์อมรเลิศศักดิ์นะคะ ชื่อนนท์นะคะ ฝากอะไรถึงแฟนบอลนิดหน่อย
ก็ขอบคุณสำหรับแฟนบอลทุกคนนะครับที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ ค่ะนี่ก็ตีนะคะจำชื่อจริงไม่ค่อยได้แล้วค่ะ อายุ 19 ปีนะคะ ก็เป็น อีกคนนึงนะคะที่เราพยายามมากที่จะดันขึ้นชุดใหญ่นะคะ ซึ่งปีนี้ในรายการโค้กคัพเขาก็เป็นกัปตันทุกครั้งนะคะ ก็อยากให้เขาพยายามต่อไปนะคะ รู้สึกยังไงที่ได้ลงเล่นทุกครั้งและเป็นกัปตันทุกครั้ง
ก็ดีใจมากครับ แล้วก็ อยากขอบคุณโค้ชนะครับที่ให้โอกาสได้เป็นกัปตัน แล้วก็มีให้โอกาสเล่นทุกแมตช์ครับ ที่อยากขอบคุณโค้ชที่ไว้ใจครับ
ฝากถึงกองเชียร์หน่อยครับ
ก็อยากขอบคุณกองเชียร์ทุกคนครับที่มา ช่วยกันเชียร์ จนถึงนาทีสุดท้ายทำให้นักเตะทุกคนมีกำลังใจอยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ทำให้นักเตะมีกำลังใจได้จนได้แชมป์ในวันนี้ครับ
ค่ะคนนี้ก็ชัดชนนะคะ ก็อายุเพียง 19 ปีนะคะ ก็ อยู่กับเรามาตั้งแต่อายุ15นะคะเป็น Academy ก็ปีที่แล้วก็ได้แชมป์โค้กคัพนะคะก็ได้ไปไหนมานะ
ไปญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่นมาแล้วนะคะก็หวังว่าปีนี้เราจะได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างที่ลงเป็นตัวจริงทุกนัด
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ทำออกมาได้เต็มที่ แล้วก็ทำผลงานได้ดีก็จนได้ตั้งแต่เยี่ยมก็ดีใจมากแล้ว
อ๋อแต่ว่าแม่ว่ายังควบคุมอารมณ์ <laughs> ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต้องเล่นให้ดีกว่านี้นะคะเพื่อที่จะก้าวขึ้นชุดใหญ่ต่อไปนะคะ ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ตามมาเชียร์ในวันนี้นะครับ ก็ทำให้มีกำลังใจแล้วก็ชนะได้ในวันนี้ครับ
ค่ะแล้วก็นะต้องเอาแชมป์ที่3ให้ได้
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ปีที่ 3นะ
ป้องกันแชมป์ยาก <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ป่วยมาตั้งแต่วันที่เราได้แชมป์เมื่อตั้งแต่2พฤศจิกายนนะคะก็ป่วย มาตลอดจนถึงวันนี้ก็ มีแฟนบอลโทรไปบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ชนะเนี่ยเราตกรอบเลยนะก็ตีรถออกมาจากบุรีรัมย์นะคะบ่าย 3 โมงก็มาได้ดูทันครึ่งแรกนิดหน่อยนะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะคิดว่าส่วนหนึ่งถ้า คนเป็นแม่ได้มาดูลูกแข่งนะคะลูกจะได้มีกำลังใจนะคะก็อยากบอกแฟนบอลทุกท่านว่า เด็กๆที่อยู่กับเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่ายหรือเป็นแฟนบอลเราก็รักพวกเขาเหมือนลูกนะคะเราก็อยากเห็นเขาเจริญเติบโตไปในทางที่ดีก้าวหน้านะคะวันนี้อยากบอกว่านักเตะของเราเจ็บมากนะคะเจ็บหลายคนนะคะพรุ่งนี้เนี่ยต้องเข้าคิวไปหาหมอถึง6คนนะคะ กล้ามเนื้อฉีกก็มีนะคะโดยเฉพาะอย่างเบอร์7เนี่ยอานนท์เนี่ยก็ไหล่ขวาบวมนะคะแต่วันนี้ก็ต้องเข็นลงเล่นนะคะมีหลายคนที่เราต้องเข็นกันลงเล่นจริงๆเพราะว่าเราไม่มีนักเตะนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ชนะมาได้ 2-0 นะคะก็ ทำให้แฟนบอลเราดีใจนะคะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์พวกเราถึงที่นี่แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่ติดตามพวกเรา ลุ้นนะคะให้เราชนะทางหน้าเพจบุรีรัมย์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
Let's go บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด